ไปแล้วครับ ออกเดินทางแล้วใช่ไหม โอ้ <laughs> อ้าว เย้ ถึงแล้ว อะไรเค็ม
เต็มมาก สวัสดีครับ
อ่า
ยินดีต้อนรับสู่อันดา แอนด์ แฟมิลี่ Channel
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่พัทยาดูด้านหลังสิ
พัทยาโหเราจะไปไหนกัน
ไป
ฮะ
เกาะล้าน
เกาะล้าน โอเค ไป จะไปเกาะล้านกัน โกโก้ ไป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  เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเรือใช่ไหม
ครับก็
เราจะขึ้นเรืออะไร
เรือสปีดโบ๊ทเกาะล้านมันห่างจากนี่ไกลไหมอ่ะ
โอ้ เขาบอกว่าเราใช้เวลา สิบห้า นาทีในการเดินทาง
แต่ถ้า
การนั่งสปีดโบ๊ทนะ แต่ถ้าเรานั่งเรือธรรมดาจะ สี่สิบห้า นาที
ก็คูณสามไปเลย
เออ แต่เราจะถึงไว ตอนนี้ดามีใครมาด้วยครับเนี่ย
ยี่
จีเหรอ โอ้ โอเค
ครับผม
ตอนนี้ดากำลังเดินไปที่ไหนครับ
ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือครับ อ่า ไปเดินกับแม่เลยนำหน้าเลย ครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่เรือสปีดโบ๊ทนะครับ อ่า เดินดูนะครับ ดูทางด้วยนะครับ นี่ นี่คือสปีดโบ๊ทที่เรากำลังจะไปนะครับ ลงสปีดโบ๊ทแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า อ้าว ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วครับ ฮะ
ตอนนี้อยู่บนเรือแล้ว
อยู่บนเรือแล้ว
เนี่ยเหรอสปีดโบ๊ท
ใช่ ไปแล้วครับ ออกเดินทางแล้วใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ อ้าว ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ถึงเกาะล้านแล้ว
เป็นไงครับ ประสบการณ์นั่งเรือครั้งแรกตื่นเต้นไหม
สั่นไปสั่นมากระแทก
อ่า ได้ละ
ได้แบบเจ็บเลยครับ
โอเค ไปนี่
ตรงนู้นหน่อยสิตรงนั้น
โอ้ วิวสวยใช่ไหม
เห็น หอชมเมืองพัทยาด้วย
ไกลๆเลยใช่ไหม
ครับ
อ่า โอเค ตอนนี้เราจะเดินไปไหนครับ อันดา เดินไปขึ้นสองแถวใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ต่อสองแถวครับ เป็นไงครับ เกาะล้านของแม่
เด็ก
เหมือนที่คิดไว้ไหม
ไม่ได้มานานแล้วมันก็ อะไรเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ใช่
เด็กเด็กรถไฟเลยอ่ะ
โอเค
ดูแออัดขึ้นกว่าเดิม
แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกัน
อ้าวก็เพราะว่ามันความเร็ว
โอเค ไปหาดตาแหวน
จี้ห้ามกระโดดนะถ้ากระโดดนี่กระเด็นออกไปเลย
เออ จับให้แน่นๆครับพี่อันดาครับ
หนูก็เหมือนหนูเคยเล่นในโรบอกโรบอกพอเล่นปุ๊บในเล่นในยานพาหนะแล้วพอกระโดดมันก็ปลิวไปเลย
โอ้ วิวสวยอันดา วิวพัทยา ครับตอนนี้นี่โอ้ น่ากลัวใช่ไหม เออ
อันดานี่แค่เกาะเล็ก
ที่เดียวนี้แล้วโอ้ สวยสวย ไม่มีมีแต่ ครับ ดูนะครับดูนะจับแน่นๆนะครับ
เขาอะไร ลงเขาอะไร นี่ไงเราจะลงเขากันแล้ว ทุเร
ถึงแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่หาดนะครับ ดูดูทางด้วยลูกดูทางด้วยดาดูทางด้วยระวังรถ ถึงชายหาดแล้วนะครับ ดาเป็นไงบ้าง
ดีครับ
ตื่นเต้นไหม
ครับ
อยากเล่นน้ำไหมยัง
อยากเล่นแต่หนูรู้สึกว่าทรายที่นี่มันสุดยอดมาก
ทำไมมันเป็นยังไง
มันนุ่มอ่ะ
มันนุ่มเหรอ
มันนุ่มกว่าทุกที่ที่เคยไป
แล้วทรายมันขาวปะ
ขาวจั๊ว
ไหนหยิบมาให้เพื่อนๆดูหน่อย เพื่อนๆดูนะครับนี่นี่หาดที่เรามากันนะครับหาดชื่อหาดอะไรบอกเพื่อนๆดิ
หาดจอมเทียนหาดจอมเทียนหาดจอมเทียน
ไม่ใช่หาดตาแหวนเกาะล้าน <laughs> หาดจอมเทียนมันอยู่ฝั่งพัทยา นี่ดูดูด้านหน้านะครับคนเล่นน้ำเพียบเลยโอ้โห น้ำทะเลสีสวยสดใสเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวใช่ไหม
ตื่นเต้นผมว่ามันเป็นทะเลที่ดีที่สุดที่เคยเล่นมา
อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวจะไปเล่นกันโอเคไหม ไป ไปเลยวิ่งไป ไปเร็ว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  โอ้ เย้ถึงแล้ว ไงครับ
ตาเจ็บตา
แสบตาครีมมันเข้าตาสิ เป็นไงน้ำใสไหม
ใส
โอ
ไปได้แล้วก้ว่านี้
ไปได้อีกไปได้อีก โอเคพอแล้วประมาณนั้นพอลูก เย้สนุกไหมคุณจี เป็นไง นะเป็นไงบ้างโอ้ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน
ของพ่อมีชุดด้วยนะของพ่อดิ
ไม่ได้เอามาเลย
เอามาของแม่กับหนูเหรอ
ใช่
แล้วมันเฮ้ยเข้าปาก แต่หนูเคยกินนะหนูอยากกินนะ
ไม่เอาลูกสกปรก ดำน้ำโชว์หน่อยดำน้ำโชว์หน่อย ดำน้ำโชว์หน่อย โอ้ดำน้ำดำน้ำโอ้โหโอ้โห อ่ามาเลย <laughs> เหมือนหมาตกน้ำเลย
หมาตกน้ำหมา
<laughs> มากันครบแล้ว ครบแล้วนี่ไง ยืนได้ไหมวันยืนถึงหรือเปล่า มาแล้วมาตินก็มาแล้วมาตินอ่ะ อะไรเค็ม เข้าเข้ามาข้างในดีกว่านะเข้ามาข้างในเลยลูกสองคนเลย เออสนุกไหมลูก เออ
ต้องขึ้นทีวีไดเรก
เฮ้ยไม่ใช่ละ สนุกไหมมาเจน เป็นไงครับวันนี้สนุกไหม ฮะ
สนุกมาก
สนุกมากวันนี้เล่นน้ำนานเลยใช่ไหม
ครับได้ทีตอนจมน้ำไป
ตอนนี้ผิวสีเปลี่ยนเลยนะครับสีผิว แดดแรงมากแต่ว่า มีความสุขในการเล่นน้ำมากใช่ไหมวันนี้เพื่อนมาเยอะเลยใช่ไหม เดี๋ยวเรากำลังจะกลับไปขึ้นเรือกันแล้วใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวไปดูซิตอนเย็นเราจะไปหาอะไรกินกันต่อ ไปโกโก้ ขึ้นเรือกลับแล้วนะครับชั้นสองไป
หนึ่งชั่วโมง มาเร็ว
อ่าตามเข้าไปตามเข้าไป อ้าวตอนนี้นะครับเรือถึงที่พัทยาแล้วนะครับเรากลับมาจากเกาะล้านนี่เรากำลังจะเดินทาง ลงจากเรือกันใช้เวลานานไหม
หนึ่งชั่วโมง
ถึงเหรอ
น่าจะ
ชัวร์
ครึ่งชั่วโมง
อืมประมาณสี่สิบห้านาที ประมาณสี่สิบห้านาที อ่า
ครับ
โอเคไป
ไอ้
เดินต่อไปนี่ นะครับทุกคนกำลังจะลงเรือแล้วนะครับ เดินดูด้วยนะครับระวังพลาดนะครับ เราก้าวเร็วๆเร็วก้าวเลย ต้องรีบเดินเพราะว่ามีคิวข้างหลังอีก อ้าวไปเลย ขอบคุณครับ ไปเลยคุณอย่าขวางทาง
ไปด้านหลังยังมีเหรอ
ใช่สิเพียบเลย กินเปล่า
กินกับอันดานั่นแหละ หนูรู้เลยว่าเดี๋ยวหนูกินไม่หมด